น้ำ ทำน้ำ ใส่เกลือจักสองกำ น้ำบักนาวเฮ็ดน้ำยาล้างจานทุกคน เดี๋ยวใส่เบกกิ้งโซดาหน่อย ใส่เบกกิ้งโซดา ใส่เบกกิ้งโซดาจัก สองช้อนแบบนี้เลย ช้อนใหญ่ๆล่ะทุกคน ช้อนโต๊ะเฮานี่ให้มันเป็นฟอง เพราะว่าน้ำหลาย น้ำเบกกิ้งโซดามันโอ้ มันบักนาวมันหลายทุกคน ใส่เบกกิ้งโซดามันก็สิเป็นฟอง เดี๋ยวใส่น้ำยาล้างจานก่อนเด้อบัด น้ำยาล้างจานแล้วแต่เราใส่ส่ำใดเด้อทุกคน เพราะว่าใส่เพิ่มให้มันเป็นฟองหั้นนะ ใส่เกือบครึ่งถุงพู้นล่ะ ใส่ให้มันเป็นฟอง แล้วก็คนไป เอาเกลือใส่สองกำมือ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาประมาณสองช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดาทำให้มันเป็นฟองเนาะ เราบ่ได้ เราบ่ได้มี พี เอ็ม อิหยังหั้นนะทุกคน เราก็ใส่น้ำยาล้างจานเราธรรมดา เป็นฟองแล้วเด้ทุกคน เดี๋ยวสิกรอกใส่ ขวดไว้